พญานาคเพิ่นปั้นสำเร็จแล้ว พญานาควัดไชยา วันนี้สิได้นำเณร มาฝากเรียนหนังสือ อยู่ที่วัดไชยา ซึ่งเป็นโรงเรียนปริยัติธรรม พระครูเพิ่นสอนเด็กน้อยนักเรียน สอนลูกสามเณร วัดไชยาก็ถือว่าโดนเติบแล้วอาตมาบ่ได้เข้ามา แต่เอาเณรน้อยมาฝากเรียนหนังสือ อันนี้ก็มีเณรอยู่ห้าสิบกว่ารูป มาไทยให้เบิ่งว่าได้เขามาโดนแล้วตั้งแต่ ปั้นพญานาค อันนี้ก็ถือว่าแล้วสำเร็จแล้ว เอออยู่คนละมุมคนละแก่จั่วหน่อย เล่นเกมเอาก็ธรรมดาไว้รุ่นเขา ได้เข้ามาหลายปีแล้ว แต่เอาเน้นมาถิ่มใบ เขียนว่าเน้นได้เรียน จบนักธรรมเอกต่อประโยคหนึ่งประโยคสอง เมื่อนี้ก็เห็นข่าวว่าลูกๆจำเนียนสิไปสอบ ประโยคก็เลยมาให้กำลังใจลูกเน้น เออถือว่าดีครับ ความตั้งใจของลูกของหลานเฮา จบเรียนป หกมาแล้วก็ เรียนต่อทั้งนอกมันก็ยากก็เลยบวชเขามาบวชเรียนเขียนอ่านบวชสามเณร นี่สิมาให้กำลังใจลูกหลานเฮา เขาสิไปสอบ ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีครับเห็นลูกเห็นหลานนี่ก็ตั้งใจเรียน เรียนเขียนอ่านได้สำเร็จก็เอาตามอายุเขาเพื่ออนาคตเขาทั้งหน้า เออ จะได้มีวีซ่า ติดตัวชีพไป ชีวิตไปได้ ได้เขามา เด็ดมาเบิงมาเยี่ยมมาส้ม โรงเรียนปริยัติธรรมชัยยา เออพระครูเพิ่นสอน ครูบาอาจารย์ นี่หลวงพ่อองค์ดำ หลวงพ่อสำเร็จที่เพิ่นรอหลอมหัน หลวงเกิดหัน ถามข่าวเน้นกันนะ โอ้ มีจากเน้นอยู่น้ำกันนี่ หลายเน้นอยู่ครับ เอามือนี้บ่เรียนติมือนี้ บายเพิ่นบ่ เอาเน้นสีเน้นเอามารวมกัน เออ ลูกหลาน เรียนเขียนอ่านเขาก็สนับสนุน จัวน้อย จัวน้อย เปิดอ่ะ แล้วโทษหลายเน้นอยู่ตัวนี้ <laughs> เดซื้อโรงเรียนเพิ่น โรงเรียนปริยัติวัชยา โรงเรียนปริยัติธรรมวัชยาที่เพิ่นสอนอาคารเรียนอย่างอยู่พุ่นละ กระจังเห็นเน้นละ มื้อนี้ก็ สิมาให้กำลังใจลูกหลานเขา สิไปสอบ นี่คือเป็นเจ้าอาวาส ก็ถือว่าวัดบ่น้อยบ่ใหญ่ครับ อืมแต่ว่าเพิ่นก็สอนลูกสอนหลานได้ สอนนักเรียนได้ คนเนาะสอนหัดเอาฝึกเอาเนี่ย เล็กน้อย ซุมื้อนี้โอ้ยข้อยบ่หัดบ่เรียนไว้ บ่บวชบ่เรียนไว้ก็สิยากครับคุณพ่อคุณแม่ ยาเสพติดมันหลายลูกหลานของเฮา หลงมัวเมาแต่สิ่งเสพติด เออ ได้บวชเข้ามาแน่ได้เรียนแน่ เออก็สิพอหนักให้เป็นเบาก็สิหูความแน่ สินะ นิดหน่อยจบป หกแล้วบ่ได้เรียนต่อ ก็มาบวชเรียนเขียนอ่าน พ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นสอนให้ฝึกให้ เพิ่นเห็นบ่ แต่แซว มื้อนี้เสียมาฝากอีกหาองค์พุ่นนี้ อย่าตีกันเด้อ มื้อนี้เสียมาฝากอีกหาองค์พุ่นนี้จะตีกันเด้อสนุก แต่ว่าตีรถว่าคนผู้ใดเก่งก็ได้สนุกว่า เออ นั่นก็มีเจ้าคณะตำบลครับมหานันทวัฒน์ ครับเออเป็นผู้ฝึกสอนแล้วก็พระครู ปริยโสภนกิจเออ นี่นะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้ที่ฝึกสอน ลูกหลานเฮา เออ เพิ่นได้หัดกัน โอ้มาแต่ไกลอยู่ขันว่ามูเจ้าบ่รู้จักดอก
ทางไหนครับ
สั่งเผา
ทางเข้า
สั่งเผาเออ
อุดร
บ่แล้ว สั่งเผานี่ รู้จักวัดป่าสั่งเผาบ่
โอ้โอ้
<laughs>
ทางไปวัดจากนั้นทำไม
เออ มื้อนี้ปู่สิเอาเขามาฝากอีกสี่ห้าองค์อยู่แล้ว เราบอกก่อนที่แรกว่าจะให้ไปอยู่กับ ไอ้บักนกขุมบัก โป้งเหน่งบักเล่นสัญญาณขากันคนบ้านเดียวกันเลยสีแยกกันว่าพี่มันสิมีหมองอยู่วะนี่ อันนี้ก็โรงเรียนตินี่
ครับ ม
อ๋อ
หนึ่งหอมสามครับที่นี่
อยู่เนี่ย เออบ่หันมหกวะ
มหกไปต่อวัดสว่างครับ
โอ้พุ่นอ่ะอุดร อ่ะลองคลิป แล้วก็จังสิทำวิธีฝากดูฝากร้านให้อีกเทีนึงเนาะค่อยเบิ่งกันอีก